ตำนานเจ้าแม่เขาใหญ่ การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ผืนป่าอันอุดมสมบูรณ์ของ Khao Yai มีตำนานเล่าขานถึงเจ้าแม่ผู้ศักดิ์สิทธิ์ ผู้เป็นที่เคารพสักการะของชาวบ้านมาช้านาน ว่ากันว่าเจ้าแม่คือเทพธิดาผู้ปกปักรักษาผืนป่าและสรรพสัตว์ทั้งหลาย ใครที่เดินทางเข้าป่าแล้วเคารพสักการะท่าน ก็จะแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวง เรื่องราวความศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าแม่เขาใหญ่สืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่นทำให้ผู้คนมากมายเดินทางมาขอพรจากท่านด้วยความศรัทธา บ้างก็ขอให้พืชพันธุ์งอกงาม บ้างก็ขอให้ครอบครัวมีความสุข บ้างก็ขอให้หายจากโรคร้าย มีชายหนุ่มชื่อมั่นเป็นชาวบ้านที่อาศัยอยู่ใกล้กับเขาใหญ่ มั่นเป็นคนที่มีจิตใจดีงาม และมีความศรัทธาในเจ้าแม่เขาใหญ่อย่างแรงกล้า ทุกครั้งที่เข้าป่าล่าสัตว์ มั่นจะกล่าวคำขอพรจากเจ้าแม่เสมอวันหนึ่ง มั่นได้หลงเข้าไปในป่าลึกที่ไม่เคยมีใครเข้าไปมาก่อน เขาเดินหลงทางอยู่นานหลายวัน จนเริ่มหมดหวังที่จะรอดชีวิต แต่ด้วยความศรัทธาอันแรงกล้า มั่นจึงนั่งลงพนมมืออธิษฐานขอให้เจ้าแม่ช่วยเหลือ ทันใดนั้นเองก็ปรากฏแสงสว่างนำทางให้มันเดินตามไป จนกระทั่งพบกับกระท่อมหลังเล็กๆ กลางป่าเมื่อเข้าไปในกระท่อม มั่นก็ได้พบกับหญิงชราคนหนึ่ง หญิงชราได้มอบอาหารและน้ำให้มั่น และบอกทางออกจากป่าให้มั่นรู้สึกซาบซึ้งใจเป็นอย่างยิ่งก่อนจากลา มั่นได้ถามหญิงชราว่าท่านเป็นใครหญิงชราเพียงแต่ยิ้มและบอกว่าข้าคือผู้ที่คอยดูแลผืนป่าแห่งนี้ เมื่อมั่นกลับถึงบ้านเขาได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ชาวบ้านฟัง ชาวบ้านต่างเชื่อว่าหญิงชราที่มั่นพบคือเจ้าแม่เขาใหญ่ที่แปลงกายมาช่วย มั่นได้สร้างศาลเพียงตาขึ้น เพื่อเป็นที่ระลึกถึงพระคุณของเจ้าแม่ และตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ผู้คนก็พากันมาสักการะศาลของมั่น เพื่อขอพรจากเจ้าแม่ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต และแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวง ตำนานเจ้าแม่เขาใหญ่จึงเป็นที่เลื่องลือไปทั่วสารทิศ ผู้คนต่างเดินทางมาเพื่อสักการะขอพรจากท่านมิได้ขาดจนถึงทุกวันนี้ ศาลเจ้าแม่เขาใหญ่ยังคงเป็นที่เคารพศรัทธาของคนทั่วไป เป็นเครื่องเตือนใจให้ผู้คนรำลึกถึงความดีงามความเมตตา และความศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าแม่ผู้ปกปักรักษาผืนป่าเขาใหญ่ และเป็นที่พึ่งทางใจของผู้ที่เดือดร้อน และต้องการความช่วยเหลือสืบไป